แล้วก็ผ่านไปหลายเมืองนะคะทุกคน แต่เพียงแต่ว่า เราไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปนะ ก็เลยแวะเมืองนี้ ก่อน เมืองกอนมานะคะ โอ้ย
Ça te dit de faire le tour en, en petit train pour voir
เฮ้ย
la ville? Comme ça, on voit tout en une demi-heure.
วิ เฮ้ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะทุกคน โบสถ์เมืองกอนมานะคะ ฝรั่งเศส เราก็จะไปขึ้นเรือนะคะทุกคน ไปขึ้นเรือวนวน วน ดูเมืองนะคะ ครึ่งชั่วโมง โอ้โห ร้อนแล้วก็จะหนาว เออ พูดผิด ได้ขึ้นเรือ ขึ้นรถไฟเล็กนะทุกคน ขึ้นรถไฟเล็กชมเมืองกอนมาด้วยกันนะคะทุกคน แถวนี้เมืองนี้ก็ดีนะคะ มีมี ที่เราเดินเล่นเดินชมเยอะ เดิน บรรยากาศเดินในเมืองนะคะทุกคน แต่ละเมืองก็ แตกต่างกันนะคะ อันนี้ กอนมานะคะ เขาเรียกเมืองกอนมา ฝรั่งเศสภาคตะวันออก <laughs> สวัสดีค่ะ ค่ะคนไทยค่ะ มาเจอนักท่องเที่ยวไทย อุ้ย สวัสดีค่ะ Bonjour. Je parle Thailand. Je, je...
Ouais, mais vous, vous partez dans combien de temps?
D'ici une vingtaine de minutes, ça?
quinze minutes.
quinze minutes. On peut payer qu'une carte ou...
เออ
J'ai pas le T P E.
Alors, il faut faire comment?
En espèces.
Ben oui, mais j'ai pas.
Voilà, monsieur.
Dans quinze minutes. เราก็มาเจอนักท่องเที่ยวไทยนะคะ กลุ่มหนึ่งนะ ครั้งแรกนะที่เจอ เดี๋ยวเราจะไปเบิกเงิน โอ้ลมมานะคะทุกคน ลมลมลม ลมมาค่ะ เราก็จะไปหาธนาคารนะ กดเงินนะ เพื่อมาจ่าย เพื่อมาจ่ายนะคะ คนเห็นไหมคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศ ตอนที่ เราขึ้นรถไฟเล็กนะคะ สวยค่ะทุกคนรถไฟเล็ก